น้องขออีกนิดได้ไหม
ตอนแรกก็ใส่เงินสดมาแหละแต่หมดแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งกลับมาก่อนแป๊บหนึ่งไม่คุยกับกูเลย อ่ะน้องมีเพิ่มให้อีกนะครับถ้าตัวเลขถึงที่ชอบ น้องไปประเทศจีน น้องจะมีซื้อกล้องถ่ายรูปบรรยากาศทุกอย่างที่น้องไปท่องเที่ยว ส่งให้พี่คนเดียว
เพิ่มเท่าไหร่อ่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มให้นอกจากไปถ่ายรูปที่จีนให้พี่แล้วน้องจะซื้อของฝากจากประเทศจีนมาให้พี่คนเดียว ขอหน่อย ลุกขึ้นมา มาคุยกันมาลุกขึ้นมาคุยกับผมมา อ่ะ เขาขอเต้น Baby Baby ได้ มาแล้วครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับนับหนึ่งครับ มีใครสู้ไหมครับ น้องไปจีนเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับนับสองครับ มีใครสู้อีกไหมครับถ้าไม่มี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับนับสามครับจบครับ มาด้านนี้เลยครับเดี๋ยวเชิญด้านไหนครับ ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้น
ตอนนี้ไม่เอาแล้ว ตอนนี้ไม่เอาแล้ว